เออ
นี่ให้ลูกเออนบเอา เอานบเอาล่ะ
จื้อไว้เด้อ
เอาลูก เออ
เออแหงคักเพิ่นนี่
เออ
แหละกำลังสิถามมา น้องน้องน้อง ละมือคือตาละมือทำไม
หมอไอ
หมออายบ่
เรนลึกอยู่
<laughs>
น้องไอ
โอ้ยพอพอสาวเผ่าบลูเพราะว่าขี้อายสำเนาะท่านผู้ชม นี่แหละเสน่ห์ของสาวงามบ้านป่าท่านผู้ชมเนาะ ละอายบัดนี้แหละ
อันนี้ซิบบ่นี่
สบายดีสบายดีท่านผู้ชม ทั้งภายในและต่างประเทศพบพ้อกับบ่าวจอยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม อี พีนี้กำลังจะเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านชนบทเนาะ เนี่ยทางหลังกับบ่าวซิดคนพาเที่ยว
สบายดี
สวัสดี
สาวผู้ไทยคนไกลบ้านท่านผู้ชมเอาทีมงานเฮาแวะมาซื้อขนมติดไม้ติดมือก่อนเนาะ
ไม่หลัง
อาจจะไปต้อนไปฝากน้องน้อยในชนบท เฮาเข้าไปอ่ามันเคยเห็นน้องน้อยในชนบทก็พอได้มีของติดไม้ติดมือเนาะท่านผู้ชมเนาะไปไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังไปแน่ท่านผู้ชม
โลกใส่
มีแบบแบบใดแน่แบบใดแน่
ที่ถ้าถามราคาตัวนี้กันอันนี้ดิ สิบพันสิบพันหมด สิบพันอาจจะแบบนี้
แบบแบบอันนั้นเฮาซื้อสุดก่อนบ่มีบ่เด้ตัวนั้นเด้อศพมันใหญ่นะ แม่นบ่แบบนี้บ่เฮาซื้อสุดก่อน
แบบนี้แต่มันซบใหญ่
อ่าแต่ใหญ่กว่านี้เนาะ
ถามแม่ก็จำ
ตัวนี้ได้สอง
บ่ซิดได้ยังบ่ซิด
ได้ขนมสองศพ
สองศพเนาะพอได้ติดไม้ติดมือเข้าไป
พอได้ติดไม้ไปให้เด็กน้อย
สาวผู้ไทยกำลัง
นี่สี่
แกะใส่ถุงบ่แกะใส่ถุงแกะใส่ ถุงใหญ่ๆใส่ไปพอได้ติดไม้ติดมือ ให้น้องๆท่านผู้ชม นี่แหละเนาะ พอ แต่ก็บ่รู้จักว่าสิได้พอหรือบ่นะบ่ซิด เพราะว่าเข้าไปนี่หลายบ้านเด้
บ่พอเด้อ
บ่พอดอกเรื่องพอเถอะ
ก็ทำมีให้ซัมมี่แหละ
เนาะ เอฟ ซี ที่รับชมอยู่อยากสนับสนุนการเดินทางของเฮาก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อว่าจะเป็นค่าน้ำหมอกค่าน้ำมันบ่หรือว่า
ขนมเนาะ
อ่าซื้อขนมใส่ถุงไปต้อนน้องน้อยในชนบทก็ได้เด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็หมด
เอา
สองสามหมื่นนะสี่ห้าหมื่นพุ่นแหล้วเนาะใส่ซื้อแต่ละเทื่อก็
เอาแบบเดียวมันว่ะ
เป็นแสนกีบพุ่นละท่านผู้ชม
ที่สองส้มเอาสามเอาสี่ส้ม
ได้แล้ววะขนมเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยไป ไป
ไปเดินทางต่อของท่านผู้ชม
หาของอยู่ของกินเฮา
จุดใจกลางตอนนี้ออกสตาร์ทที่บ้านดงท่านผู้ชมออกมาจากบ้าน ระยะห่างจากบ้านบ่าวจอยก็ประมาณสามสิบกิโลเนาะ เราจะ เฮาแวะซื้ออันอยู่อันกินขนมขนม
น้ำกินได้ได้ละ
ออกเดินทางต่อน้ำกินได้ตุกเดียวหั่นแหละ
ซื้อน้ำ
อืมหาซื้อเติมรถ เพราะว่าเขาไปในบ่มีห้านค้าห้านขายนะ มีก็จะ
แล้วนำกินเราตกไปอยู่
เอาละท่านผู้ชมซื้อ เอาละท่านผู้ชมซื้อของอยู่ของกินแล้วก็จะเดินทางต่อได้บัดนี้ ไปติดตามการเดินทางของเฮามื้อนี้ท่านผู้ชม
เจ็ดพันเจ็ดพัน
เดินทางเข้ามาฮอดก็เห็นพ่อแม่พี่น้องชาวเผ่าบลู
สิแม่นก้นมันบ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ
โอ้
ก้นมันมากลกนมันอยู่ไสสวนมันนะบ่าว อ่า
โอ้อยู่เทิงพุ่น
อยู่เทิงพุ่นเนาะ
เทิงพุ่น
แล้วก็พักบ่นี่พักบ่ บ่ลงจักเทื่อชาวผู้ไทยก็
มาหมดเฮือนเลยเนาะ
งามหมดเลยแหละ
อยู่ดีมีแฮงหมดสุขุสุคนเนาะ <laughs> นี่ล่ะ ลกได้จักมือเลยนะบ่าว หากะลกมื้อนี้เนาะ โอ้เพิ่งหากะลกมื้อนี้ ขายโลเท่าไรเดียวนี่ พันห้าเขามาเอาฮอดพี่บ่ โอ้ถือว่าผู้มาเอานี่ก็ เก่งเติบเนาะเขามาเอาที่ในพี่ ทางยาก นี่ลกแต่เช้าพุ่นเนาะ ลกแต่เช้าแล้วก็มาพักผ่อนนอนอยู่แคมทางเลยครับ <laughs> จะน่อยสิเข้าไปบ้านซุเพิ่นแล้วท่านผู้ชมชาวบ้านนะนะบ้านละเจ็ดเนาะ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านละเจ็ดท่านผู้ชม
นี่อันอันคนหรือว่าพากันออกมาลก
อยู่ในบ้านมีคนอยู่บ่อยู่ในบ้านก็ มีอยู่เนาะ พากันมาลกมันแต่เช้าเด้ซุเพิ่นก็ อยู่ในป่าในดงเพิ่นก็ยังมีการค้าขาย เนาะพอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกิน เส้นทางของ <laughs> เอ้าชาวบุไทย นี่ลูกหลานอยู่นี่เอาขนมให้เพิ่นกินนะ น้องน้อยเฮามาพบแบบนี้
อ่ะ อาจารย์
อ่าๆสอน อ่าเฮาเห็นอยู่นี่แหละ <laughs> ให้สอนให้เพิ่นนบผมเด้อ นี่พ่อพ่อใหญ่บันเวลาเอาเอาขนมให้แล้วนบเด้อ
ยันนี่เอาเด้อลูก เห็นบ่นกเอาเด้อมันนี่เป็นบ่
โกโก้โกโก้
นี่
เออเทละคน เออเทละมะนะมะนะ
มาเฮ็ดเอา
เออ
นี่ให้ลูกเออนบเอา เอานบเอาล่ะเออ
ชื่อไว้เด้อ
เอาลูก เออ
เออแฮงคักเพิ่นนี่
นี่เอาลูก เออ
นี่ทรงผมมึง
ทำไม เออนบเอาลูก เห็นไหม
นี่แจกขนมอยู่กลางป่ากลางดงเลยเนาะ
มาพบพี่น้องเพิ่นกำลังพักผ่อนจากการลกมัน
ทำมาลูกทำมา เห็นไหมเอาลูกนี่ เออนี
เมื่อ่แล้วบ่
แจกขนมเลย
หมดแล้ว
อ่าพอได้กินขนมเนาะ ของของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆ
ได้บ่ ได้แล้วบ่ ยังมาเอาลูก เอาไปให้น้องเนาะคุณน้องไปกล้าเอามา
อ่า
อันนี้เอาลูก เออ
เราก็เมื่อยแต่นบแล้วผู้นี้นะ
นบเอาไปให้น้องเดสวิตหัน
เออ นี่แหละพอพ่อเฮาก็พ่อได้มีของติดไม้ติดมือดีกว่าบ่มีเนาะ
ให้หลานๆน้องๆ
อืม <laughs>
<laughs> นี่มวยมวยคนมั่นก็ได้ได้กินขนมเนาะ
ผู้ใหญ่เด้อซะ <laughs> ไว้
เอ้า บ่ผู้ใหญ่อันอันนั้นก็ย่าให้เออให้น้องๆน้อยเอา
ไว้ให้น้องน้อยพุ่นเนาะ อ่า
น้องน้อยได้กินขนมเนาะ
อืม <laughs> ให้น้องน้อยเอาผู้หลักผู้ใหญ่นี่บ่ไกลก็ฮอดบ้านเพิ่นแล้วท่านผู้ชมนี่เพิ่น
ลงลงคอยนี่เนาะลงลง ลงไปคอยนี่ก็ฮอดบ้านเพิ่น
ไปเฮาเดินทางต่อเนาะ
ไป เอา
ได้หยังกินมื้อนี้ซะกินกินแล้วบ่ข้าวข้าวข้าวเช้า
มันยัง
ไก่เนาะโอ้้นี่
โอ ไก่เนาะ ไหน
เออติบข้าว
เข้าบ่นั่นน่ะ โอ้ นี่ ได้แล้วขอบใจขอบใจ
นี่กินพักผ่อนนี่ยังยังบ่ได้กินข้าวเพลนะเนาะ กินแล้วข้าวเพล
ทางขึ้นรถตินี่
ยังกินแต่ข้าวเช้าเนาะ ยังเด้ยังบ่ฮอดจักโมงหากะสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมง จะน้อยกินเนาะ
ก่อนก่อน
พักผ่อนก่อนเพิ่นว่า โอ้คราวนี้ได้เสียงน้ำห้วยได้เฮ็ดนี่นะ
ทางนี้กับอันนั้นเนาะแบบว่าอยู่อยู่แคบมันอันนั้นเลย
ไปเฮาเดินทางต่อนี่แหละท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศตามทางเนาะเข้ามาก็พอได้ อ่ามีขนมข้าวต้มตอนเพิ่นแน่อ่าได้เห็นท่านผู้ชมได้เห็นนะความเป็นอยู่ของอัน พ่อแม่พี่น้องชาวลาวเฮาอยู่ในอันหมู่บ้านกลางป่ากลางดงท่านผู้ชม เนาะไปเดินทางต่ออ่า ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านละเจิดแล้วท่านผู้ชม ข้างหลังบ้านละเจิด เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะหมู่บ้านกลางป่ากลางดงท่านผู้ชม พาชมบรรยากาศในหมู่บ้านเพิ่นกันเนาะ
กโบ
เฮาบันชวนปะเฒ่า
อ๋อ
บันชวน
ฮะมาเออฮัมเออฮัม
อยู่ดีมีแฮง เออ
บ่ในเถอะละรู้เออฮะมา
เออวันไหนเถอะ
เออฮัมเราหุ่นเมียบ่ฮอดเนาะบ้านเฮานะบ้านละจัด
ดนเลยเหรอ โดยโดยดนแล้วเนาะบ่ได้เห็นเนาะ
เออ เออโดนแล้วรู้เออเป็นปีแล้วโอ้ฮัม
เป็นปีพุ่นเนาะ อยู่ดีมีแฮง
อืม
เจ้ากกเจ้าเหล่าเจ้าบ้านเจ้า
เออ
เขาแล้วนี่ทำ
อันนั้นเพลียวเฮาเนี่ยมั่งลูมั่งล้านนะอยู่นี่
แน่ อ่า
อันนั้นก็หน่วยบ้านนะมันลูกเฮาอ่ะคือมันเออน้องอาย
โดยโดยโดย
ลูกอาย แต่เก่าอันนั้นน่ะเป็นหน่วยบ้านอยู่บ้านเนี่ยเออในบ้านจะบ้านก่อนฮะมา
จ้าจ้าจ้า
จะฮู้แล้วหมดอ่ะ
โดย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 
ไปแช่งชิฮงไตไหนโน่เออ
เป็นเจ้ากกเจ้าเหล่าเจ้า
เขาเนอะเออมันลืมมัน
เอิ้นพ่อเฒ่ายังเจ้าเอิ้นพ่อเฒ่ายังก็
อันนี้นี่
บอกเอิ้นเจ้าเอิ้นพ่อเฒ่ายังเอิ้น
เออเฮาน่ะ
อ่า
มัน เวียดมันออกมันเอาช่วยโชว์
โซ
ช่วยโชว์
ซอยโซ
แต่เก่ามันใช้
ไซ
พอเนี่ยมันเจ้ากกเจ้าลาวเนี่ยก็ช่วยนึง
โดยโดย
เออทำ
แต่ก่อนแล้วมันเอิ้นอัน
เออ อันนี้พ่อแม่เขามันตายอยู่นี่นี่ เวียดมันให้มัน ห้าล้านอันนี้มาเขาไม่ได้ขายแล้วดอกลูกหลานนะฮะมา
โดยโดยโดย
อ๋อปลูกกันนี่เออ
ปลูกไม้ก่อนเนาะ
รู้เออทำจะบังอันนี้
โดยโดยอ่าขอบใจขอบใจพ่อเฒ่า
เออ นี่สิบเอ็ดโมง ฮอดอันนี้สิบเอ็ดโมงกายห้านาทีนี่เอา
สาวๆอยู่ในเฮือนเหมาะลงมาพี่เหมาะ
แช่งไม่ได้แช่งไม่ได้เอาเอาไปไหนนะฮะมาถ่ายเอาเอาไปไหน เจ้าหำ
ลูกหลานพ่อใหญ่เพิ่นหมดแล้วนะ
เออหำ เมืองลานเฮาอันนี้เออหำ
ผู้สาวบ้านนอกบ้านนาละอายเด้อท่านผู้ชม
พรสิ เออ แต่ออกเวียดมันต้นอยู่นี่อยู่ทางนะท่านน่ะ
โดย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 
เออโล เออ พันห้าร้อยรู้เฮามาเออ
บรรยากาศในหมู่บ้านท่านผู้ชม บ้านเพิ่นเงียบเงียบบ้านกลางป่ากลางเขาเลยทั้ง เบิ่งทางหลัง
มีทางนะบ่ หกปีนี่แต่ว่าทางไปก็บ่มีเข้าห้องหมอ
เบิ่ง บรรยากาศในหมู่บ้านนี่เงียบเงียบท่านผู้ชมเพิ่นใช้พลังงาน โซลาร์เซลล์เนาะพลังงานแสงอาทิตย์ท่านผู้ชมในการให้แสงสว่าง อ่าให้แสงสว่าง น้องน้อย
อาเคลียร์
พอดี นายหมอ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 ตะกู้นะก็จับตะกู้หน่อยหนึ่งฮะ ถามหน่อยหนึ่งตะกู้หน่อยหนึ่ง
เออถูกกี้เจ้าใจฮัม
อ่าลูกหลาน
ในมันลานเฮาในมัน
จะจะ หมอหมอมาพี่มามานั่งพี่หน่อยหนึ่งนะหมอ
กูค่อยน้ำ
แต่แอะนี่คือบ่อยากเลยท่านผู้ชมผู้สาวบ้านนอกบ้านนาแบบนี้โอ้เขาย่านกล้องคือหยังเนี่ย
ตกงานเลย
ซื้อซื้อได้ก็ผู้สาวนะ ละมือก็แต่ละมืออันแก
ไอ
ไอหมอไอ
ไอไอ
เออ ไอแต่ก็เป็นหมู่กับอันนั้นเด้หมู่กับนางหานนะเนาะ
เออ อ๋อแม่น
อืมอืม
เออทำละ
อืม
โอเค
หานตะบึนมูดชุไหนบ่
อ่ะมันมูนเนาะมันแต่มูนมูนอาจไปละเจ้ากูเนี้ยอ่ะฮัม
เอ อ เออ
ฮัมมันบวชละเมียหานเออ
ขี้อายแต่ผู้สาวก็ โอ้ยเนาะอยาก น้องไอ สิได้สิได้มูดสิได้มุ้ย
เออชูไหนมากกับเจ้า
<laughs>
ได้ไปได้ไปได้ ใจเออชูไหนอันทาเนี่ยชูไปรวม รูปเนี่ยชูไปรวมอันไปห้ำอันนี้นะป้าก็วีให้
ผู้สาวก็นี่แหละผู้สาวชนบทท่านผู้ชม
เวียนไปไหนคือเถอะน้ำมาก็เจ้าแจ้เนาะวีแล้วไหนอืม
ถ่ายรูปไว้บนเกต
อืม อืม
เอาเงินช่วยเลยอยู่จะได้ได้
อันอ้อเจ้าเจ้าแต่ฮัม นี่ก็เยี่ยมฮัม
โอ้ยค่ะตา
<laughs> แหละกำลังสิถามมา น้องน้องน้อง
เออฮัม
ละมือก็ตาละมือทำไม
หัวไอ
หมอไอบ่
ไรลึกอยู่
<laughs>
ไอ
โอ้ยพอพอสาวเผ่าบลูเพราะว่าขี้อายสำเนาะท่านผู้ชม นี่แหละเสน่ห์ของสาวงามบ้านป่าท่านผู้ชมเนาะ ละอายบัดนี้แหละ นี่เพิ่นบ่ได้ตบบ่ได้แต่ง ไม่ตะบึนปปีปวงนำเขาบ่
เบิร์น
ตะบึนยายตะบึนตาบ่ปวง
ตาเต้
ได้ได้
มันตะวันเพชรกับเยาเป็น
เออ
ละพี่อันนึงเปล่า
อืม น้องไอสาวเผ่าบลู สาวงามบ้านป่าเนาะอยู่ในป่าอยู่ในเลย <laughs> บืนสิพวกนึงบ่สนวนไหนบ่
เจ้าเบิ้
แวะนะเอ็ดเอ้ย
ง
ฮะ
แวะนะเอ็ด
อ่า โยบืนบ่สปัว น้องแซะนึงบ่เออเขาขอแล้ว
ให้เลือไหน
เออวิแหละวิแหละ
ติดนา
เฮ้ยโอวีคือเชฟปชมูลไม่ได้ครับ
วังบิงวังบิงโอ้
แต่แต่cái baoชมูลนะมูลบ้าบ้า
เขาขอเพิ่นแล้วได้ทำผู้ชมไปมั่นไม้กันแล้ว มั่นไม้กันแล้วเนาะโอ้คือเราผู้สาวซะดอก อืม
เออไหนเราหลงช่วยไหนได้ซ้ำ
มั่นไม้แล้วบ้านวังบิงบ่ผู้บ่าว
บ้านตะให้
บ้านตะแฮ โอ้
ให้ก็เขาบอกเป็นกี้
อ่าอ่า
เนี่ยอันอะไรเปล่าชอดไปยุ
เออ
เวลาอันตะเปล่าโน่
โดยโดยโดย เพิ่นเว้าลาวก็เป็นใด บ่บ่น้องไอ เดือนเดือนใดแต่งนะ เดือนหนึ่งปิ้นมันตั้งพี่เดือนหนึ่งมูดจุนายเดือนหนึ่ง <laughs> เออเดือนหนึ่งค่าดองเท่าไรค่าดองนะ บ่ เดือนหนึ่งได้ผลแต่งเลยโอ้ดีใจนำเด้อ เห็นตั้งแต่ปีกายนี่ท่านผู้ชมตั้งแต่บ่าวจอยเฮ็ดซองชนบทแต่ก่อน ค่าค่าดองเท่าไร บ่บ่ได้เว้าซ้ำเนาะ เออเออ ผู้บ่าวกับผู้และทางบ้าน ผู้และท่านผู้ชมผู้บ่าวทางบ้านนะ
ยังไม่ได้เว้ากระดอง
เอายังบ่ได้เว้าบ่แม่เฒ่า เอาเฮ็ดได้เจ้าเขาจำเงินกลางก่อนบ่ บ่ เพิ่นจำเงินกลางก่อนบ่
เออ
เออ ทาง บัดแล้วจะมาเว้าขาดองเนาะ
มาแต่ง
เออมือแต่งจะมาเว้าบ่
เออ
เออฮีดบ่รู้ในนั้นบ่ฮีดบ่รู้บ่
เออ
บ่แม่นบ่ว่าเขาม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 าขอไว้ก่อนนำไป แชะ
ผมเลยลุงเทนั่นนั่นแหละ
เออจำเงินเงินกลางนี่เขาจำแล้วเนาะ
จำแล้ว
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 นั่นน่ะเงินกลางนี่เขาว่าจำเงินกลางเนาะ อ่า
จำแล้วช่องลานช่องลานช่อง
จำเงินกลางเนาะ
เงินกลาง
สองล้านบาทนี้สมมติว่าจำเงินกลางนี่ เอาขอถามประเฒ่าตอนจำเงินกลางสองล้านสองเนาะ มื้อหน้ามื้อในผู้ผู้ผู้สาวไปเห็นผู้ใหม่นี่
อ้าว
เปลี่ยนใจนี่ได้บ่ ผู้สาวนี่เปลี่ยนใจใหม่มักผู้ใหม่ได้บ่
บ่ได้เอ้ย
บ่ได้เนอะฉันจำมัน
บ่ได้
เอาบ่ได้เนอะ
เอาสมมุติว่าคอยจำแล้วคอยอยากเอาเงินคืนคอยเอาคืนนะอีก บ่ได้เนาะ บ่ได้บ่
คือบ่ได้เนอะอันจะ
คันคันผู้บ่าวเด้คันผู้บ่าวเด้
คือผู้บ่าวก็อยากเอาลานเฮานี่บ่ให้นะ
ว่ามันจะเอาเอาไม้ที่
เออได้
ได้
เอาใหม่
ได้กระปะเอ้ยเงินน่ะ
สมมุติว่าผู้บ่าวอยากได้ได้ผู้ใหม่นี่ได้บ่ ผู้บ่าวเปลี่ยนใจคะนะได้บ่
โอ้โหจะบอกเฮาเนี่ย
ได้บ่ ได้เลยเนาะ
บ่ได้แล้วอันจะเอาลานเฮาเนี่ยน่าไหนเนาะ
เอาสมมุติเปลี่ยนไปมักผู้ใหม่อีกนะสมมุตินะ
อ้อ คันมักผู้ใหม่ก็ได้
ได้มันบ่
ได้
ปะเลยเงินจำเงินกลางเนาะ
อ๋อ ปะ
อ่า
ปะ
ปะแล้วซุมเจ้าไปไม้คืนได้บ่ไม้เติมอีก
บ่ได้ไม้โอ้ยไม้ก็ไม้แล้วน้องก็ไม้นั่นทำอ่ะ
เออ เออบ่ได้เนาะ
บ่ได้น้องบ่ไม้
นั่นแล้วคอยอยู่ฮู้จักฮีตตัวนี้นะ
อ๋อ
ถือว่าปะแต่เงินกลางแหละซุมเจ้าไปไปไม้คืนบ่ได้เนาะ
อ๋อ บ่ได้
บ่ได้โอ้เจ้าเจ้า
มาเงินเงินกลางเก็บปะ
ปะให้ผู้สาวเลย
อ๋อป้าเช้าเลยคันใดใหม่นะครับ
อ่า โดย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  อ่าคันว่านี้คันปะเงินกลางนี่ปะเลยเนาะ
ปะเลยโอ้ย
อ่าโดยโดยโดยเอาขอ
การบ่เอานกปะอ่านะ
อ่าอ่าปะบ่ซุมเจ้าไปไม้ตืมบ่ได้บ่
อ๋ออ๋อ
สมมุติว่าจำสองล้านเนาะ
อ๋อ
บัดนี้เจ้าบ่เอาล้านข่อยข่อยไปไม้คือข่อยจะได้ห้าล้านบัดนี้
บ่ได้ไม้น้อง
บ่ได้เนาะ
บ่ได้ไม้น้องปะก็สิยาจะเนาะปะเงินเลย
บ่ได้ เออ
เออฮะมา
ปะกะยาแล้วเจ้าเฮ็ดเนี่ยข่อยเป็นอันนั้น
อ๋อ อืม
เป็นห้างเป็นหมายเด้
อ๋อ
เออ ยาวแต่แอะหนึ่งยาวแต่แอะ
เออ
ไม่ไปอีดคือแต่อีตะบึนอีดหนึ่ง
เอ้ยอย่ามันเปล่าเก
เออ
เออ
<laughs> จ้าจ้าเอาขอบใจขอบใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
อ่า
อันไอ้ทำไมไอ้น่ะ
<laughs>
แม่นว่าลูก
เออเด้อเด้อบ่เว้าถามฮีตซื่อๆอยากรู้จักอะนะ
อ๋อ อ๋อไหนอันนั้น
อ่าพอได้เว้าสู่
ลูกจะได้เมียไหม
เออ
จะถามนั่น
<laughs> จ้าจ้าจ้าเอาขอบใจขอบใจเป็นการสอบถามเพิ่นท่านผู้ชมเนาะ สอบถามแล้วก็น้องไอ้เพิ่นแต่ก่อนก็บ่าวจอยเคยได้ถ่าย ทำตั้งแต่ปีก่อนพุ่นเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้รับชมได้ยังจื้อได้เนาะแต่คือสิบ่ได้จื้อแล้วเพราะดนเนาะ ก็ได้สอบถามที่นี่น้องไอ้เพิ่นนี่ก็ ว่าได้อันนั้นมีคน ขอไว้แล้ว ทางเผ่าบลูเอิ้นว่า ใส่เงินกลางเนาะจำไว้
จำเงินกะ
จำเงินกลางไว้เด้ประมาณสองล้านสองท่านผู้ชมก็ตกอยู่ประมาณ สอง สองพันบ่สองพันสองพันกว่าบาทเนาะ สองพันกว่าบาทเพิ่นจำไว้แต่ทีนี้ได้ถามต่อว่าถ้าสมมุติ ผู้สาวจะได้ผู้ใหม่นี่บ่ได้เนาะ
เจ้าจะได้
และ
บอก
การผู้บ่าวจะได้ผู้ใหม่แล้วได้ป้าเลยเงินกลางน่ะเนาะอันนี้เขาก็สอบถามฮีตคองแบบเพิ่นหนนะท่านผู้ชมเออเออบ่พอบ่ บ่ได้ค่อยฮู้บ่ได้ค่อยเห็นแล้วก็เว้าสู่ท่านผู้ชมได้รับรู้ได้รับฟังนำกันเนาะเป็นฮีตคองประเพณีอ่าของชาวเผ่าบรูเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะเอา อี พี นี้จบไว้เพียงแต่เท่านี้ท่านผู้ชมติดตาม อี พี ต่อไปอีกเนาะสำหรับ อี พี นี้สบายดี